แม่ยังไงคะเซฮายค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะแม่วันนี้ Good morning ค่ะ วันนี้ไปไหนจ๊ะ
วันนี้ไปดูหนังกันค่ะกับดีโน
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวขออาบน้ำแบบฟินๆแล้วก็แต่งหน้าฉ่ำๆวันนี้เป็นการถ่ายคลิปขายสวยค่ะคือวันนี้นะคะ เราก็มีนัดไปข้างนอกกับชีถิงนะคะคือหลายคนบอกว่าอยากให้พี่ทีมทำคลิปกับพี่ถิงจังเลยอยากให้แบบว่าพี่ทีมไปเที่ยวกับชีพี่ทีอะไรพี่ถิงอีกวันนี้ไปแล้วค่ะแย่จัง ทำไมมันเคยมันเธอทำร้ายหัวใจ วันนี้เราแต่งตัวเป็นสาวแบลๆดีกว่าเนาะแม่เนาะเลือกไม่ได้เหมือนเดิม แต่งตัวชิลไงกูก็เลือกไม่ได้เหมือนเดิม ช่วงนี้นะคะ ทุกคนดีมโนก็คือติด2ตัวนี้มากเลยนะคะเพราะคนเป็นดีพาวนะแกมีใครเคยเห็นไหม2ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ทุกคนจะช่วยผลัดเซลล์ผิวตัวนี้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวแกต้องบอกนะว่า2ตัวนี้แก๊งนางฟ้ามากรุงเทพก็ใช้กันนะจ๊ะก็ผสมแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ ข้อศอกด้านๆอะไรอย่างนี้นะคือแบบว่าหายค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนลุควันนี้ก็จะเป็นน่ารักใสๆประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ดินก็คือแต่งหน้าโตอินนะแม่นี่ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาชีถิงที่ฟิวเจอร์กันดีกว่า สาวซ้อมเหนื่อยอ๋อ ไหนคะชีถิงอะ ชีถิงอยู่ไหนคะแม่ไงคะเจ๊ไฮค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะแม่วันนี้ทานอะไรดีคะ พี่คะ MK อยู่ตรงไหนเหรอคะ เดินตรงไปใช่ไหมขอบคุณค่ะพี่ ก็เข้าตา ก็มองทางขวาโอ้โอยเก็บโดนอุตส่าห์มีซื้อนะคะสองท่านค่ะ ว้าวทุกคนเยอะมากเลยชิถึงเป็นไงอีดอก
อลังการมากเนี่ย
ใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
น้ำติดอ่ะ
วันนี้เรามาดูหนังข้างบ้านนะคะ พี่กชเบลค่ะ
กลัวมาก
กลัวแม่
ตอนนี้ได้
มองทางซ้าย มองทางขวา แม่ข้างบ้านนี่เนาะ ทุกคนตอนนี้เราดูหนังเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่า
น่ากลัวมาก
ความกลัวเต็ม10ให้10เนาะแม่ให้ได้แหละ
กลัวมากเลยคุณแม่
แม่กี่คะแนน
ให้ร้อยให้ล้านเลยกลัวมากเลย
พี่หญิงเดินทางปลอดภัยแม่เจอกัน เป็นเวลา 1:30แล้วนะคะ ทุกคนดิมนุกเพิ่งจะได้อาบน้ำเคลียร์ตัวเอง วันนี้คือใช้ชีวิตคุ้มมาก ไว้ทุกคนไปดูแล้วก็มารีวิวให้ดิมนกฟังด้วยนะแกว่ามันน่ากลัวไหมก่อนนอนวันนี้นะคะ ทุกคนดิมนกก็คือจะใช้2ตัวเดิมเลยนะคะ ทุกคนดีพาว2ตัวนี้เลยแม่ ใช้บำรุงก่อนนอนได้เลยนะคะ แม่ใครอยากผิวสวยก่อนปีใหม่นะคะ ทุกคนดิมนกแนะนำ2ตัวนี้เลยแม่ที่ขาวทันใจแน่นอน